วัวดำยอดกตัญญู เมื่อใดมีงานหนัก และทางเดินเป็นหล่มลึก เมื่อนั้นพวกพ่อค้าเกวียนก็จะเทียมโคดำ โคดำก็สามารถลากเกวียนหนักนั้นไปได้ ที่เมืองพาราณสีแคว้นกาสี ในรัชกาลพระเจ้าพรหมทัตพระองค์หนึ่ง มีวัวดำตัวหนึ่งถูกเจ้าของทอดทิ้ง ชาตินั้นพระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นวัวดำ ส่วนพระอุบลวรรณาเถรี เกิดเป็นหญิงแก่ผู้รับเลี้ยงวัวดำ วัวดำนั้นมีสีดำปลอดมาตั้งแต่เกิด พอโตขึ้นเป็นวัวหนุ่ม เจ้าของกลัวว่าจะไม่เป็นมงคล จึงจูงไปมอบให้แก่หญิงแก่คนหนึ่งช่วยเลี้ยงดู หญิงแก่คนนั้น ทันทีที่เห็นวัวดำก็เกิดความรัก เหมือนกับว่าเป็นคนแล้วก็เป็นลูกหลานของตนเอง นางเลี้ยงดูเป็นอย่างดี เพราะเหตุที่นางรักวัวดำนั้นมากนั่นเอง คนเลยเรียกวัวดำนั้นว่า อัยยิกากาลก แปลว่าเจ้าดำของคุณยาย วัวดำนั้นยิ่งโตยิ่งมีสีตัวดำเข้ม ออกไปหากินกับวัวของพวกชาวบ้านอยู่ทุกวัน และได้รับยกย่องจากพวกวัวด้วยกันให้เป็นจ่าฝูง นำพวกของตนออกหากิน วัวดำเป็นวัวฉลาด รู้จักทำเลหากินเป็นอย่างดี ขณะที่กินหญ้าอยู่นั้น ก็จะคอยดูแลความปลอดภัยให้กับวัวตัวอื่นๆด้วย อย่าแตกฝูงไปไกลนะพวกเรา เดี๋ยวจะเป็นอันตราย วัวดำจะบอกเพื่อนด้วยกันเสมอๆ ก่อนออกหากิน บริเวณเชิงเขามีป่าทึบ ในป่าทึบนั้นมักจะมีสัตว์ดุร้าย อย่างเสือราชสีห์อาศัยอยู่ สัตว์พวกนี้จะคอยกัดกินเราเป็นอาหาร ขอให้ระวังตัวไว้ด้วย วัวทุกตัวต่างน้อมรับคำเตือนของวัวดำ และปฏิบัติตามเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นจึงทำให้ปลอดภัย ไม่ถูกเสือและราชสีห์ลอบทำร้าย นอกจากความรักต่อบรรดาเพื่อนวัวด้วยกันแล้ว วัวดำยังมีความรักต่อบรรดาลูกเล็กๆของชาวบ้านด้วย พวกเด็กเองก็รักวัวดำด้วยเช่นกัน เวลาที่วัวดำมาเดินเล่นอยู่ในหมู่บ้าน พวกเด็กก็จะชวนกันมารุมล้อม และเล่นกับวัวดำ บ้างก็จับเขาโหน บ้างก็จับหูดึง บ้างก็จับคอโหน บ้างก็จับหางดึง บ้างก็ขึ้นขี่หลัง วัวดำเองก็จะเล่นกับเด็กพวกนั้นอย่างสนุกสนาน เหมือนกับว่าเป็นคนหรือว่าเป็นวัวด้วยกัน วัวดำเป็นวัวยอดกตัญญู ยายที่เลี้ยงดูเขาเป็นคนยากจน เขาเห็นยายเป็นอยู่อย่างลำบากแล้วก็ให้รู้สึกสงสาร และยิ่งเห็นยายรักเขาจริง เลี้ยงดูเป็นอย่างดี ก็ยิ่งคิดถึงพระคุณของยายมากยิ่งขึ้น และคิดหาทางตอบแทนอยู่ตลอดเวลา แม่ของเรายากจน แต่ก็สู้อุตส่าห์เลี้ยงเรามาเหมือนลูก เราควรจะรับจ้างหารายได้มาช่วยเหลือแม่ให้พ้นจากความยากจนให้ได้ แต่นั้นมา วัวดำออกหากินหรือผ่านไปทางไหน ก็คอยดูงานจ้างไปด้วย ซึ่งก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ถึงได้มาก็มีรายได้เพียงนิดหน่อย ยังไม่พอถึงขั้นจะช่วยให้หญิงแก่พ้นจากความยากจนไปได้ วัวดำยังหางานจ้างไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งก็ได้งานใหญ่ ค่าจ้างแพง เพราะเกวียน500เล่ม บรรทุกสินค้าเต็มมาแล้วก็ติดหล่มอยู่ใกล้ๆ ที่หมู่บ้าน หัวหน้ากองเกวียนซึ่งเป็นชายหนุ่มลูกเจ้าของเกวียน ก็สั่งให้บริวารพยายามหาทางเอาเกวียนขึ้นจากหล่มให้ได้ เอ้า พวกเราช่วยกันหน่อย เขาสั่งอย่างแข็งขัน ช่วยแล้วเจ้านาย แต่วัวของพวกเราไม่มีแรงพอที่จะลากเกวียนขึ้นได้ พวกบริวารร้องบอก หล่มมันลึกมาก อีกทั้งเกวียนก็หนักมีสินค้าอยู่เต็ม แล้วจะทำยังไงกันดี หัวหน้ากองเกวียนถามอย่างท้อแท้ ถ่ายสินค้าลงก่อน บริวารคนหนึ่งเสนอ ก็เป็นความคิดที่ดี หัวหน้ากองเกวียนพยักหน้ารับ แต่ว่ามันช้ากันใหญ่ เอาไว้เป็นวิธีสุดท้ายก็แล้วกัน ลองหาวิธีอื่นดูก่อน พวกบริวารต่างช่วยกันคิดหาวิธีลากเกวียนขึ้นจากหล่ม ด้วยวิธีต่างๆ นับตั้งแต่ตัดกิ่งไม้ใส่ลงไปในหล่ม และเปลี่ยนวัวลากเกวียน ผลก็คือเกวียนยังติดหล่มลึกอยู่เหมือนเดิม ตะวันเริ่มร้อนแรงขึ้นทุกขณะ ทุกคนเริ่มท้อแท้ ขณะนั้นเอง วัวดำกับบรรดาเพื่อนวัวเริ่มออกหากิน หัวหน้ากองเกวียนเห็นวัวดำแล้วเกิดความหวังขึ้นมาทันที วัวตัวนี้ร่างกายใหญ่โต ดูท่าทางแข็งแรง พอที่จะลากเกวียนขึ้นจากหล่มได้ เขาคิดพร้อมกับร้องถามพวกเด็กเลี้ยงวัว เฮ้ยไอ้หนู วัวตัวนี้ของใครวะ ของยายในหมู่บ้าน พวกเด็กตอบ ถามทำไมล่ะนะ เกวียนข้าทั้งหมดเนี่ยติดลม หัวหน้ากองเกวียนตอบ อยากจะได้วัวแรงดีมาช่วยลาก ข้าเห็นวัวตัวนี้แข็งแรงดี เลยถามหาเจ้าของ เพื่อจะว่าจ้างมันมาช่วยลาก เอาเลยนาย เอามันไปใช้ได้ ตอนนี้มันไม่มีเจ้าของหรอก พวกเด็กร้องบอกหัวหน้ากองเกวียนด้วยความหวังดี ฝ่ายวัวดำได้ยินเรื่องที่หัวหน้ากองเกวียนพูดกับเด็กเลี้ยงวัวพูดกันตลอด รู้สึกดีใจ ที่ได้ยินหัวหน้ากองเกวียนบอกว่าจะจ้าง แม่จ๋า เขาคิด คราวนี้แม่คงไม่จนต่อไปอีกแล้ว ลูกจะได้ลากเกวียนตั้ง500เล่ม ค่าจ้างครั้งนี้คงได้งามทีเดียว หัวหน้ากองเกวียนครั้นได้ยินพวกเด็กร้องบอกเช่นนั้นก็ดีใจ รีบเดินเอาเชือกมาสนตะพายวัวดำ แล้วจูงด้วยหมายที่จะให้ไปลากเกวียน แต่ก็ต้องผิดหวังเพราะวัวดำไม่ยอมขยับเท้าเลยแม้แต่น้อย ถ้าไม่ได้ตกลงเรื่องค่าจ้างเราก็จะไม่ไป วัวดำยืนคิดนิ่งอยู่ในใจ หัวหน้ากองเกวียนทราบความต้องการของวัวดำเป็นอย่างดี จึงเข้าไปใกล้ๆแล้วก็บอกว่า เจ้าวัวดำ ขอให้เจ้าช่วยข้าหน่อยเถอะ ช่วยลากเกวียน500เล่มขึ้นจากลม แล้วข้าจะให้ค่าจ้างเจ้า เล่มละ2 กหาปณะ รวมทั้งหมด 1,000 กหาปณะ วัวดำพอใจมากต่อราคาที่หัวหน้ากองเกวียนเสนอ ดังนั้นเขาจึงตอบตกลง และเดินไปที่เกวียนเล่มแรกทันที พวกบริวารของนายกองเกวียน ก็จับเทียมเกวียนเล่มแรกนั้น จากนั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของวัวดำลาก แล้วชั่วเวลาอึดใจเดียว วัวดำก็ลากเกวียนเล่มแรกขึ้นจากลมได้สำเร็จ หัวหน้ากองเกวียนและบริวารต่างดีใจมาก วัวดำลากเกวียนขึ้นลมได้ตามลำดับ แม้เหน็ดเหนื่อยบ้าง แต่ก็ไม่อ่อนล้า เพราะมีความหวังอยู่ที่ค่าจ้าง 1,000 กหาปณะ ซึ่งตนเชื่อมั่นว่า จะสามารถช่วยให้แม่พ้นจากความยากจนได้ วัวดำลากเกวียนไปเรื่อยๆ ท่ามกลางพวกพ่อค้าเกวียนที่มองดูด้วยความชื่นชม จนกระทั่งสามารถลากได้หมดทั้ง500เล่ม หัวหน้ากองเกวียนรีบนับเงิน แล้วห่อเป็นมัดไปคล้องคอวัวดำ แต่แทนที่วัวดำจะออกเดินทางไปบ้าน หรือออกหากินต่อ เขากลับยืนขวางทางเกวียนของหัวหน้ากองเกวียน ทำให้ไม่สามารถออกเดินทางได้ เหตุที่วัวดำไปยืนขวางทางเช่นนั้น เพราะรู้ว่าหัวหน้ากองเกวียนให้ค่าจ้างไม่ครบตามที่ตกลงไว้แต่แรก คือตกลงไว้1,000 กหาปณะ แต่ให้จริงเพียง500 กหาปณะ ฝ่ายหัวหน้ากองเกวียนก็เข้าใจดีถึงกิริยาอาการของเจ้าวัวดำ จึงยอมเพิ่มให้อีก500 กหาปณะ รวมเป็น 1,000 กหาปณะ ครั้นได้ค่าจ้างครบแล้ว วัวดำก็หลีกทางให้เกวียนของนายกองเกวียนไปได้ แล้วตนเองก็รีบนำห่อกหาปณะ กลับไปให้หญิงแก่ผู้เหมือนแม่ของตน ที่กระท่อมในหมู่บ้าน หญิงแก่ดีใจมากที่ได้เห็นเงินจำนวนมาก แต่ในขณะเดียวกัน ก็รู้สึกสงสารวัวดำที่ต้องมาทำงานหนักเพื่อตน ยาย เจ้าดำมันเก่งมาก มันรับจ้างลากเกวียนขึ้นมาจากหล่มตั้ง500 เล่ม พอได้เงินค่าจ้าง มันก็รีบเอามาให้ยายเลย มันดีนะเจ้าดำเนี่ย หญิงแก่น้ำตาไหลพรากทันที ที่ได้ยินพวกเด็กเล่าเรื่องของวัวดำให้ฟัง นางเดินไปลูบหัววัวดำซึ่งบัดนี้นอนอยู่ใกล้ๆเพราะความอ่อนเพลีย นางเอาน้ำอุ่นมาลูบตัวแล้วก็ทาน้ำมันให้เพื่อบรรเทาความปวดเมื่อย จากนั้นก็หาน้ำหญ้าที่มีรสอร่อย มาให้วัวดำกิน วัวดำกับหญิงแก่อยู่ด้วยกันจนถึงวันตายอย่างมีความสุข เพราะเงินพันกหาปณะ ที่วัวดำหามาให้นั้น มากพอที่จะเลี้ยงดูกันไปได้ตลอดชีวิต ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูเป็นคุณธรรมสำคัญ ที่ทำให้คนเข้มแข็ง และอดทน เหมือนวัวดำที่มีความกตัญญูต่อหญิงแก่ แล้วยอมทำงานหนักเพื่อตอบแทนพระคุณของนางฉะนั้น
ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องพระเครื่องไทยด้วยนะครับ